คุณน้อง นี่ จะกินข้าวต้มปลาหรือว่าข้าวต้มเปล่าดีจ๊ะ
นี่อู ใจคอจะให้น้องกินข้าวต้มเปล่ากับน้ำปลาเหรอจ๊ะ
อเล็ก อูยังมีผัดผักบุ้งแล้วก็ไข่เจียวหมูสับกินกับข้าวต้มเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยร้อยวันพันปีนี่นะแม่ไม่เคยเห็นพี่อุทำกับข้าวเลยสงสัยวันนี้เนี่ยหิมะจะตกใหญ่แล้วนะเนี่ย
แม่กินคนเดียวนะคะอลิสไม่หิว ไปกันเถอะค่ะอเล็ก
เดี๋ยวสิอลิส ทำยังไง นี่ พี่ทำมันนี้มาให้อลิสจ้ะ
ไหนขอแม่ดูหน่อยสิข้างในเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย สวยมากเลย ตายแล้วอุ นี่อุทำเองเหรอลูก
ใช่แม่นี่นิ้วพุนไปหมดแล้วเนี่ยโดนเข็มทิ่มอ่ะ
โอ้ยอุ เก่งมากเลยลูกน่ารักสุดๆไปเลยนะเนี่ยแม่ไม่เคยเห็นอูทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยอะ
อลิสไปรอที่รถนะคะ
อลิส อย่าใจแข็งเลยนะพี่สาวเขาอุตส่าห์ทำให้นะรับไว้เถอะ
ไปเร็วสิลูกนะ
อเล็กเคยทุ่มเทใจให้ใครมากๆแล้วมารู้ทีหลังว่าเขาอยากให้เราตายไหมคะ
ใช่ พี่มันเลว พี่เคยอยากให้น้องตาย แต่อลิส ตอนนี้พี่สำนึกผิดแล้วนะ อลิซยกโทษให้พี่เถอะนะ
คนที่โตมาในครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงอย่างอลิส การจะไว้ใจใครได้ มันต้องใช้เวลานะคะ แต่กับพี่อุ พออลิสรู้ว่าพี่อุเป็นพี่สาวแท้ๆอลิสก็เทให้พี่อุหมดทั้งใจ แต่พี่อุก็ทำลายความไว้ใจของอลิสไปหมดเลยอะอลิสไม่รู้ว่าจะกลับมารู้สึกกับพี่เหมือนเดิมได้หรือเปล่าคะ อลิสไปรอที่รถนะคะ
อลิสลูก
เป็นไรนะ